สวัสดีครับพี่ๆชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงบรรยากาศทั้งหลายนะครับ แน่นอนครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการรีวิวรถสไตล์ สี่สี่สี่สอง และการจัดทรงบรรยากาศนะครับกับ culture หลักในสไตล์สายลุยสบายๆกับรายการน้าตินโชว์รถครับ กลับมาวันนี้นะครับผมน้าตินมียางมือสองหนึ่งชุดในช่วงรายการน้าตินยางมือสองนะครับที่เข้ามาแนะนำเช่นเคยนะครับผมที่ผ่านหูผ่านตาพี่ๆทุกๆกลุ่มกันเลยในช่วงนี้นะครับกับรายการทาง YouTube นะครับผม วันนี้น้าตินมียางชุด ยี่สิบ นิ้วนะฮะที่สวยและยังคงใหม่มากนะครับผมกับความแข็งแรงคงทนสไตล์สายลุยตามมาครับเดี๋ยวน้าตินจะพาไประบุและเล่าให้ฟังว่ายางชุดนี้มีดีและสวยงามอย่างไร จัดไปครับ และมาเริ่มกันเลยนะครับผมกับเจ้าล้อยางชุดนี้นะครับผมมาที่ล้อก่อนแล้วกันนะครับเจ้าล้อชุดนี้เป็นล้อในงานซูอี้ซูดนะครับผมของ by lenso นะครับซึ่งเป็นล้อแท้กันเลยนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ Offset โอ อี ที เท่ากับศูนย์เลยนะฮะเจ้าล้อชุดนี้นะครับเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วที่มีความกว้างขนาด แปดจุดห้า นะครับผมย้ำว่า แปดจุดห้า นะครับเมื่อติดตั้งใส่ไปแล้วนะครับผมเจ้าล้อชุดนี้บวกกับแก้มยางจะล้นออกจากตัวบอดี้รถประมาณนะครับ ศูนย์จุดห้า นิ้วหรือประมาณ สอง เซนติเมตรให้ความอารมณ์ที่ปริ่มกับตัวบอดี้รถทุกค่ายทุกยี่ห้อแน่นอนนะครับผมโดยหน้าตาและรูปร่างของล้อเจ้าล้อชุดนี้นะครับผมจะมีขนาดเป็นก้านยกก้านตั้งนะครับผมเป็นก้านยกก้านตั้งนะครับผมซึ่งงานยกลักษณะนี้นะฮะจะให้อารมณ์ที่แข็งแรงมากครับผมส่วนสีนะครับผมเป็นสีเทามันทลิกนะครับผมตัวนี้จะตัดกับรถทุกสีนะครับผมบอกตรงๆว่าใส่แล้วดูดีใส่แล้วดูเด่นอย่างแน่นอนครับกับเจ้ายางยี่สิบนะครับและที่สำคัญนะครับผมเจ้าล้อชุดนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าแน่นอนครับมาพร้อมกับยาง Bf Goodrich นะฮะย้ำว่า Bf Goodrich นะฮะซึ่งบอกตรงเลยนะครับเจ้ายางชุดนี้มีขนาด ยี่สิบ นิ้วในงานซีรีส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ย้ำว่า สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมเจ้าล้อชุดนี้ยางชุดนี้นะครับบอกตรงยังใหม่มากเลยนะครับโดยเฉพาะยางยังมีตุ่มหนวดเคราครบเลยครับคุณพี่ครับบอกตรงนะครับผมเจ้าหนวดที่เป็นสัญลักษณ์ขนาดนี้นะครับบ่งบอกถึงอารมณ์การใช้งานไม่เกิน ห้า เดือนอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าดอกตุ่มหนวดเคราของยางยังอยู่ครบเลยนะครับผมและยางไม่มีร่องรอยใดๆไม่มีอาการบาดตำปาดบวมอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งมองตรงนะครับผมความละเอียดเนี่ยของหลอกดอกลายเนี่ยครับทำให้น้าตินตาลายกันเลยทีเดียวนะครับคุณพี่ครับฉนนราคาชุดนี้เบาบางอย่างกับฟางนุ่นอย่างแน่นอนนะครับผมกลายเป็นยางมือสองโดยที่เบาบางนะครับเนื่องจากเจ้าของรถนะครับขยับสเต็ปไปอเมริกานะครับหรือการจัดส่งอเมริกานะครับเลย turn ตีเข้ามาใหม่กับชุดนี้นะครับผ มและสำหรับพี่เพื่อนน้องท่านไหนนะครับที่สนใจในล้อยาง ยี่สิบ กับงาน Bf Goodrich กับล้อlensoชุดนี้นะครับน้าตินบอกเลยนะครับผมล้อชุดนี้ปัจจุบันพำนักพักพิงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีกับทีมงาน เอส เค ชลบุรีและเซฟแม็กซิ่งนะครับหรือทีมงานคุณสนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับที่บอกตรงๆนะครับโลโก้นี้ no มิจฉาชีพอย่างแน่นอนน้าตินจะทิ้งเบอร์โทรและเพจ Facebook ให้ทางคลิปนี้เลยนะครับผมกับศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สี่ เก้า คุณสนนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สี่ เก้า นะครับผมต้องการชุดนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องมากๆเลยนะครับที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังคอยกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องน้าตินโชว์รถนะครับและรายการยางมือสองทางช่องน้าตินโชว์รถนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับน้าตินขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนและโชคดีมีเงินใช้นะครับผมพบกันในทุกๆคลิปกับ culture หลากในรถสไตล์สายลุยกับน้าตินนะครับคนเก่าคนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้จากลากันไปกับภาพยางสวยๆล้อสวยๆกับล้อยางชุดนี้นะครับผม Bf Goodrich กับงานของคุณสนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ